Welcome back to my YouTube channel. The 2025 Gear 6x6 Camper Van is not just another vehicle on the road. It's a b o l d experiment that blend r h e g e t off-road engineering with the comfort and luxury of a mobile home. a t f i r s t glance. Its exterior immediately demands attention. With an extended frame to accommodate six wheels, the stance of this van is muscular and commanding. The aggressive front fascia c a r r i s Kia's signature design language with a futuristic g r i l l and tablet h e a d l i g h t giving it a high-tech yet adventurous look. The r i g h t suspension and r e i n f o d r b o d y panel clearly show that this machine is designed to go far beyond t f e road. Black cladding around the wheel arches, a roof rack with integrated solar p a n e l and a r e a r m o u n t spare wheel all contribute to its commanding presence. อีดอ like ีเจย์เวชิคล์แด๊ดลูปอีควอไลต์เรดดี้สำหรับเอลักชเชอรี่แคมป์ไซด์หรือเอเทร็กข้ามเอเดสเซอร์ดสเตปปิ่งในไซด์เดอะทรานส์ฟอร์เมชันอีส์อิมเพรสซีฟเดอะเคเบิลเฮส์บีนดีไซด์วิดแม็กซิมั่มฟังชั่นดาลิตี้แอนด์คอมฟอร์ตอินไมล์อัพฟรอนด์เดอะดรีเวอร์แอนด์พาสเซนเตอร์เก็ตเอคอปปิทแด๊ดฟิลมอร์ไลฟ์เอพรีเมียมเอสยูวีแดนเอยูทิลิตี้แวนฟีเจอริงเอไวดิจิทัลแดชบอร์ดไวเลส์คอนโทรลแอนด์แอดวานซ์เนวิเกช แอสซึ area, ่งยูมูฟ์ทาวาร์ดเดอร์ลิฟวิ่งแอเรียร์เดอร์แคมเปอร์เอเลเมนเท็กเซนเตอร์สเตทเดอร์สองพันยี่สิบห้าเกียร์หกคูนหกแคมเปอร์แวนคัมวิดเอโมดูล่าอินเทอร์เนียที่สามารถรีคอนฟิกเกอร์ได้ตามความต้องการเดอร์อีส์เอคอมแพคคิเชเนตวิดแอนด์อินดักชันสตอร์ฟเอซิงวิดฟิลเตอร์วอเตอร์ซัพพลายแอนด์อีเวนเอสมอลล์รีฟรีเจอร์เรเตอร์ The seating double up as a dining area and can be folded out to form a bed for two, while an optional pop-up roof expansion provides extra sleeping space for additional travelers. Storage solutions are cleverly integrated into every corner, ensuring that essentials are always within reach without cluttering the living space. The interior is illuminated with ambient LED lighting that creates a cozy atmosphere, while large windows and skylights make the cabin feel open and connected to nature. เพอร์ฟอร์แมนซ์อีส์แวร์ดี้ส์แวนซีพาร์เรดอีสเซลจากออร์ดินารีแคมเปอร์พาวเวอร์บายเอไฮบริดไดร์เทรนที่รวมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่แข็งแรงกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดอร์เกียร์หกคูลหกแคมเปอร์แวนดิลิเวอร์โบนเอฟฟิเชนซี่และรถแรงเดอร์ซิกบิวไดร์สิสเต็มจัดให้แม็กซิมัมกริปในเดอร์โทสคอนดิชันจากมาร์ดี้เทรลถึงร็อกกี้มัลเทนแพดเดอร์แอดวานซ์ซูสเซ็นชั่นเอนชูสตานบิลิตี้และคอมฟอร์ตแม้ในเว้นฟูลลีโหลดเดดวิดแคมปิ่ อีกครุสมุลลี่วิดเซอร์ปริซิงลี่โลเคบิ้นน้อยวายออฟโรดอีกแคนข้าร์ทูสติฟอินคลีนแอนด์ยูเนเวนเทเรนวิดอีส์เดอร์ออนบอร์ดแบตเตอรี่ซิสเต็มส์อัพพอร์ตเอดไบโซลาร์พาแนลอันโลทรเวลเลอร์ทูพาวเวอร์อุปกรณ์แอนด์สเตย์ออฟกริดฟอร์เอ็กเทนเด็ดพิเรียดแมคคิ่งอีกเพอร์เฟกต์ฟอร์แอดเวนเจอร์ฮูวอนทูเอสเควิทอัลสักคริฟซิงโมเดิร์นคอมฟอร์ดปริซิงฟอร์เดอร์สองพันยี่สิบห้าเกียร์หกคูนหกแคมเปอร์แวน เดอะเบสโมเดลคาดว่าจะเริ 65, 000, ่มราคา55,000ดอลลาร์พร้อมฟีเจอร์เอเซนเชียลออฟโรดและแคมปิ่งรุ่นที่สูงกว่าพร้อมอัพเกรดหรูหราโซลูชันพลังงานและแพ็กเกจขั้นสูงที่จะเข้าใกล้ราคา55,000ดอลลาร์ด้วยการพิจารณาถึงระดับของวิศวกรรม